สวัสดีค่ะเมนูอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ที่เห็นนี่นะคะแซ่บๆหลายๆเลยค่ะมีหมี่นะคะ นี่ค่ะข้าวผัดลูกชิ้นปลานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมากินลูกชิ้นปิ้งนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆอร่อยอร่อยนะคะ มีเต้าหู้มีกุ้งนะคะ เต้าหู้กุ้งลูกชิ้นนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะสำหรับเรานะคะ กินมันกินได้เลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ค่ะ ลูกชิ้นปิ้งนะคะ ลูกชิ้นปิ้งนะคะ ปิ้งย่างปิ้งย่างอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า
เมนูอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ที่เห็นนะคะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยไปเลยนะคะ มาชวนชิมชวนทานกันได้เลยนะจ๊ะเมนูอร่อยค่ะ ทุกเมนูค่ะ ค่ะมากินข้าวผัดผักกระเฉดนะคะ ไข่ทอดใบตำลึงนะคะมีพริกด้วยนะคะ อร่อยแซ่บๆเลยนะคะแซ่บถึงใจเลยค่ะ กินแล้วนอนหลับสบายนะคะ จานนี้นะคะอิ่มท้องได้สบายๆเลยนะคะ นี่นะคะกินเข้าไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยถึงใจของเราไปเลยนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มือก็เปื้อนไปหมดเลยนะคะเพราะความอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ธรรมชาติทำให้เรามีความสุข ดอกบัวสวยๆแลกแย้มมาทำให้สดชื่นงามตา ถึงจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ หรือเครียดอะไรก็แล้วแต่ มาชมดอกบัว ต้นไม้สวยๆ ตรงนี้มีมะละกองามๆนะคะ ลูกเล็กและอาหารเมนูแซ่บๆนี่นะคะแซ่บหลายทุกอย่างเลยนะคะ เมนูที่นี่นะคะแซ่บอร่อยนะคะ ชมธรรมชาติเสร็จก็มาชมเมนูอาหารขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ผมจะกินข้าวครับ อย่ามายุ่งกับผมนะครับ ผมกำลังอร่อยสองถ้วยนี้เป็นของผม ผมไม่ให้เพื่อนกิน ผมจะกินทั้งสองถ้วยนี้เลยครับ อย่ามายุ่งกับผมนะ ผมกำลังกินอย่างอร่อย ครับผมบ๊ายบายครับ